สวัสดีท่านผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงครึ่งทางช่องสามแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเสี่ยอ้วนนะครับล่าสุดนะครับวันนี้เลยหมาดๆนะฮะเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผบตรท่านจักรทิพย์ชัยจินดานะครับได้มีการนำตัวเสี่ยอ้วนนั้นไปสอบปากคำเพื่อถามถึงมูลเหตุนะฮะว่าเพราะเหตุใดถึงได้กระทำการแบบนี้นั่นก็คือการยิงน้องสปายแล้วก็น้องฟอสนะครับที่เขาชีจันทร์ครับวันนี้จะพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับผ่านทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับทนายคลายทุกข์ของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมติดตามพี่เดชามาหลายครั้งแล้วถึงเรื่องราวการฟันธงนะฮะเรื่องของเสี่ยอ้วน
ครับ
วันนี้เลยอยากลองคุยดูบ้าง
ครับ
นะฮะว่าในมุมมองต่างๆวันนี้เนี่ยนะฮะเพิ่งจะมีการนำตัวเสี่ยอ้วนเนี่ยมาแถลง
ครับ
ถูกไหมครับเรียกว่ามาสอบปากคำดีกว่า
ครับ
นะฮะก่อนหน้านี้หนีอยู่กัมพูชา
ครับ
เบ็ดเสร็จรวมนี่นานไหมฮะที่เขาหนี
ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนนะ
เกือบเกือบเดือน
ขาดอีกสักเจ็ดวันมั้งประมาณนี้
อ่า
นะครับเกือบเดือน
วันนี้ที่แน่ๆนะฮะที่เราเห็นอยู่เลยเนี่ยนะครับก็คือมีเรื่องราวของนักข่าวที่ได้มีการไปสัมภาษณ์ทางท่านผบตรนะฮะกรณีแรกเลยเนี่ยเรื่องของมูลเหตุ
ครับ
อ่าเรื่องนี้ในมุมของพี่พี่มองยังไงเรื่องมูลเหตุ
ก็มันก็มีสองประเด็นประเด็นแรกก็คือเรื่องชู้สาวนะก็เสี่ยอ้วนเนี่ยเขาก็รักน้องสปาย
อืม อืม
นะน้องก็เคยเป็นโคโยตี้เป็นลูกน้องอะไรที่ร้านเขามา
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็หลงรักมานานนะฮะ
ครับ
นะครับก็พูดง่ายก็มีความชอบนะ
ฮะ
แล้วเสร็จแล้วก็น้องนี่ก็เป็นไงหลบหนีไปคือไม่อยู่ที่ภูเก็ตไปอยู่มามาอยู่ที่พัทยามาเข้ากรุงเทพอะไรก็ว่าไปอันนี้ประเด็นแรก
อืม อืมอืม
นะครับประเด็นที่สองก็ประเด็นที่เกี่ยวกับตัวแม่เขา
ครับ
นะครับมีการไปรับเงินที่เขาโอนเข้ามา
รับเงินจากเสี่ยอ้วน
ครับ
เท่าไหร่ฮะเอาชัดๆเลย
คือที่คุณแม่เขายอมรับนะก็คือหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทแต่ถ้าที่ผมได้ยินมาคือมันสี่ล้านนะ
อันนี้ก็นี่อันนี้โจ้สปอตไลท์เขาแฉนะก็จะมีหลักฐาน
ใช้คำว่าแฉเลยเหรอ
เออเขาแฉเขาบอกเขามีหลักฐานการโอนเลย
อ่า
นะโอนไปให้ ญาตินะของน้องสปายอีกประมาณสัก สามสี่ ล้านอะไรประมาณนี้
ญาตินี่คือใคร
ก็เออ
พูดได้ไหม
เออก็ไม่รู้กันนะ
เออเออนี่คือไม่กล้าพูดใช่ไหม
นะไม่อย่าไปพูดเลยเพราะมันยังไม่ยุติก็คือเป็นญาติสนิท
อย่าไปพูดเลยดีกว่า
นะนะครับที่
แต่ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่
แต่ข้างๆแม่ก็คิดกันไปเอง
ครับอะไร คิดกันเอง
คิดกันเอาเองข้างๆแม่ใคร
นะครับ ที่ โจ้สปอตไลท์เอามาแฉ
อ่าก็อีกสามล้าน
สามสี่ล้านก็รวมแล้วประมาณสี่ล้าน
รวมแล้วประมาณสี่ล้าน
ครับก็ถือว่าเป็นเงินเยอะ
เออ
เออคราวนี้พอ ทั้งตัวลูกสาวเอ่อก็ไม่รักเสี่ยอ้วน
อืม
นะเงินก็เสีย
ครับ
เป็นไงก็กลายเป็นทั้งรักทั้งแค้น
นี่คือในสิ่งที่เขามีการพูดถึงกันอยู่ว่าทั้งรักทั้งแค้น
ครับสองอย่างเลยสองอย่างเลยรักด้วยแค้นด้วย
เข้าถึงต้องทำ อืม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 
เออเขาเรียกอะไรเออรักก็ไม่สมหวังเงินก็เสียเนี่ยมันมีสองประเด็นเนี่ย
ครับ ฮะ อืม
นะครับ
นะทีนี้เนี่ยในมุมมองของการที่เสี่ยอ้วนเนี่ยหนีไปอยู่ที่ ชายแดนเพื่อนบ้านแล้วกันอ่ะไปอยู่กัมพูชาน่ะ
เออ
ถูกไหมฮะ
ครับกำลังจะไปเวียดนาม
กำลังจะไปเขาบอกว่าเขาดู YouTube อยู่ตลอด
ครับดู YouTube กด
เขาดู
Google ดูตลอด
เออเขาดูตลอด
เออ
เขาดูเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ว่าตำรวจจะไปทางไหนหรือเพื่อที่จะเบี่ยงเบนเส้นทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อแน่นอนเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ตลอดนะแล้วเขาจำคำพูดของผบตรได้เลย
เออ เออ
นะไม่ตันก็ตาย
ไม่ตันก็ตายความหมายคือ
อืม นะก็หมายถึงว่าไปก็ไม่รอดผบตรก็คงไม่ยอม
เออ อืม
นะเอ่อกลับมาก็ตายพูดง่ายมีสองอย่าง
ไม่ตันก็ตาย
ก็กลับมาก็โดนประหารชีวิตไงก็ตายอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ไม่ใช่ว่าแบบเออไม่ตันก็ตายหมายความว่าคำว่าตายคือหมายว่าจับท่านหนีก็จับตายถ้าสู้ก็จับตายไม่ใช่เหรอ
ก็มันมันก็เป็นได้ถึงสองอย่างอ่ะนะไปก็ไปก็ตันนะเออแล้วก็ต่อสู้ก็ตายมากลับมามอบตัวก็ตาย
อ่า อ้าว
โดนประหารชีวิตไง
ส่วนเรื่องมหาชีวิตเดี๋ยวเราไม่ค่อยมาว่ากันแต่ที่แน่ๆวันนี้สิ่งที่เสี่ยอ้วนกำลังทำอยู่ก็คือ
ครับ
หาเส้นทางที่จะหนี
ครับ
โดยการมีพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แยกออกมานะฮะในการที่พา
อืม
พาเสี่ยอ้วนเนี่ยหนีไปไปข้ามอีกเวียดนามด้วย
ช่องทางธรรมชาติ
อ่าช่องทางธรรมชาติชี้ชี้ช่องธรรมชาติ
เอ่อไปกัมพูชาแล้วก็ไป ครับ
ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยนะฮะตัวละคร ที่มีการจับกันไปแล้วนะครับสายัน
ครับ
นะฮะ
คนชี้เป้า
อ่าไอบอล
อืม
นะฮะ
อืม
ป๊อปปี้นี่เป็นพวกคนขับรถถูกไหมฮะขับรถไปกันหน้ากันหลังไม่ให้รถของผู้เสียชีวิตเขาได้มีการออกไปได้มงมดเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ในบ่าว
เอ่ออันนี้คนลงมือ
เป็นมือยิงอีกคนหนึ่ง
มือวางอันดับสอง
อ่า
นะดูจากข่าวนะเสี่ยอ้วนก็จัดไปก่อน
ครับ หนึ่งดอก
อ่าอ่าผู้ตายทั้งสองคน
อืม
สปายฟอร์สหลังจากนั้นก็ไปเบาซ้ำ
ครับผมก็ซ้ำจนเสียชีวิตทั้งคู่ถูกไหมครับตอนนี้เนี่ยห้าคนนี้ถูกจับได้แล้วพร้อมกับเสี่ยอ้วนคนกำลังสงสัยว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาให้ปากคำมันเนี่ยให้บางทีไม่เหมือนกัน
นะ ครับใช่ครับ อืม
มีผลไหมพี่
ก็ถ้าเกิดมันพูดไม่เหมือนกันก็มีผลนี่เพราะฉะนั้นก็มันไม่สอดคล้องต้องกันภาษากฎหมาย
เออ ก็นั่นไง
พยงพยานมันต้องไปทางเดียวกัน
เพราะว่าทุกคนอยู่ในที่เกิดเหตุหมดถูกไหมฮะ
ครับ
ทุกคนจะพยายามพูดในมุมมองของแต่ตัวของตัวเอง
ให้ให้ตัวเองต้องผิดน้อยที่สุด
เออให้ตัวเองผิดน้อยที่สุด
มันธรรมดา
เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองพูดผิดน้อยที่สุด
ครับ
อ้าวทำยังไง
เออ
ด้วยสำนวนทั้งหมดมันจะแน่นหนาเหรอ
เออคือประเด็นเนี้ยคำรับหรือคำซัดทอดมันมีสองอย่าง
อืม
ถ้าเป็นผู้ต้องหาให้การเนี่ยก็ว่าตัวเองทำผิดเขาเรียกว่าคำรับสารภาพ
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าเออผมก็ทำผิดนะแต่เสี่ยอ้วนก็
แต่คนนั้นเป็นคนสั่ง
แต่เสี่ยอ้วนก็ทำผิดด้วยเป็นคนสั่ง
เออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าคำซัดทอด
อืม
เราต้องแยกให้ก่อนเวลาให้ความรู้ทางกฎหมาย
อืม
นะถ้าถามว่าคุณยิงหรือเปล่าผมยิงครับบ่าวนะเออแต่ว่าเอออ้วนก็ยิงด้วย
คืออย่างนี้ในบ่าวเนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมครับบอกว่าตัวเขาเองตอนแรกเนี่ยมีปืนอยู่นะแล้วยืนมองเฉยๆ
ครับ ครับ อืม
ปรากฏว่าเสี่ยอ้วนเดินลงไปลั่นไกนัดแรกใส่น้องฟอสก่อน
ครับ
พอยิงน้องฟอสนัดหนึ่งปุ๊บเสี่ยอ้วนหันกลับมา แล้วก็มองมาที่นายบ่าว
ครับ
เหมือนกับส่งซิกบอกว่ายิง
จัดเพิ่มไป
นายบ่าวก็
อืม
ยิงเพิ่มเลยคราวนี้ยิงทั้งคู่
ครับ
นะทั้งน้องสปายด้วยแล้วก็ทางน้องฟอสด้วย
ครับ
เห็นบอกเสี่ยอ้วนซ้ำไหม
อืมตามข่าวก็เป็นอย่างนั้น
ตามข่าวไปอย่างนั้นว่าเสี่ยอ้วนหันไปซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าโยนความผิดทั้งหมดบอกว่าเสี่ยอ้วนเป็นคนสั่งนะฮะเขาไม่ได้มีเจตนาบอกเขากลัวเหมือนกันถ้าเกิดว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยสั่งแล้วเขาไม่ทำตามในสิ่งที่เสี่ยอ้วนสั่งเนี่ยเขาอาจจะตายก็ได้เสี่ยอ้วนอาจจะควักปืนยิงเขาตรงนั้นเลยก็ได้เขาว่าอย่างนั้น
เออ ฟังขึ้นไหมเออไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าอ้างจำเป็น
เออ
นะเพราะไอ้บ่าวเนี่ยถ้าตามข่าวเนี่ยคือเป็นลูกน้องนะพอเจ้านายสั่งแล้วเจ้านายก็มีปืนด้วยแล้วเพิ่งยิงคนตายต่อหน้าอะไรเงี้ยนะเออนะครับเขาว่าอาจจะกลัวอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ไง
อืม อืม
ถ้าเป็นเรื่องความจำเป็นปุ๊บทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
ครับ
เพราะกลัวตายไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่ารับสารภาพแล้ว
เออ อืม
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าสู้คดีนะ
สู้คดี
อ่าถ้าบอกอ้างจำเป็นเนี่ยคือสู้คดี
อ้าวแต่ว่านี่คือเขายังเขาสู้แล้วเหรอเขาแค่เขาแค่ให้ปากคำกับตำรวจอย่างเงี้ย
ถ้าพูดแบบนี้ไม่ใช่รับสารภาพไงมันคือการสู้คดีไง เออก็เหมือนกับผมเนี่ยต้องยิงสปายฟอสเพราะว่า
อ๋อ เพราะไม่งั้นผมตาย
กลัวเสี่ยอ้วนเดี๋ยวฆ่าผมตาย
เออเพราะเสี่ยอ้วนมีปืนอยู่แล้วหันมามองผม
เออ เออมันจำเป็นผมก็เลยต้องฆ่าเพราะเจ้านายมองมาแล้วก็ถือปืนด้วย
เออ อืม
ผมก็เอ่อมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษไง
อืมอืมอืม
เอ่อมาตราหกสิบเจ็ดไง
ทีนี้เนี่ยในความผิดเนี่ยนะฮะสายันบอลป๊อปปี้บ่าวมดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยความผิดต้องแตกต่างกันไปไหมครับหรือว่าจะโดนคล้ายๆกันหมด
อ่าฮะ ก็ดูจากพฤติการในการกระทำความผิดถ้าพูดง่ายประชุมวางแผนมาด้วยกัน
อืม
รับรู้หมดว่าพวกเราจะทำอะไรแบ่งหน้าที่กันทำเพราะฉะนั้นไม่ว่าบ่าวหรืออ้วนจะยิงทุกคนรับผิดเท่ากันรับผิดในผลคือความตายของสองคนนี้หมดเลยประหารหมด
ประหารหมดเลยฮะ
ครับ
ต่อให้เป็นแค่ผู้ขับรถไม่ได้ลงไปลงมือ
ครับ ครับแบ่งหน้าที่กันทำไงไม่มีคนขับรถแล้วจะพามือปืนไปยิงได้ไงอะ
เออ
จริงไหมเพื่อความสำเร็จคือความตายของทั้งสองคนนี่ไง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลายคนมองว่าอ๋อมันต้องแบ่งกันไปเออเตะอ้วนอ่านหนักหน่อยไอ้บ่าวนี่โดนบังคับอ่าส่วนไอ้สายันแค่ชี้เป้า
ครับ เออ เออ ครับ
คือก็ต้องลดหลั่นกันไปไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุกคน ต้องมัดรวมพูดง่ายมัดรวม
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าประหารต้องประหารหมด
ประหารหมดเลยครับ
ในมุมของเสี่ยอ้วนเองวันนี้เลยเนี่ยนะฮะได้มีการนำตัวไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนำตัวข้ามมาได้แล้วกว่าจะข้ามมาเนี่ยหลายวันมากนะ
ครับ
ในมุมของพี่พี่มองว่าทำไมถึงต้องหลายวันขนาดนั้น
ก็พอถูกจับเสร็จก็ต้องถูกดำเนินคดีไงหลบหนีเข้าเมืองนะเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นภัยต่อความมั่นคงตามที่ติดตามข่าวนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปขึ้นศาลหรือทำลายถูกดำเนินคดีก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เนรเทศเหมือนเราเนรเทศพวก คนต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศโดย
อืม
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย overstay อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันต้องเนรเทศมีขั้นมีตอน
ฮะ อืม
ครับ
เอาละฮะพักก่อนผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะเพราะว่าหลายคนกำลังเป็นห่วงว่าเสี่ยอ้วนกลับมาแล้วแล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่ห้าคนนั้นนะฮะที่อยู่ในกระบวนการเนี่ย พูดออกไปแล้วแต่เสี่ยอ้วนไม่ได้พูดอย่างนั้นล่ะหรือเขาเรียกว่ากลับคำให้การ
อืม
ถูกไหมฮะ
พลิกลิ้น
พลิกลิ้น
อืม
จะทำยังไงโทษนี้เสี่ยอ้วนยังกำอยู่ไหมนะครับหรือจะถูกปล่อยออกไปเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยประเด็นเสี่ยอ้วนนะครับตอนนี้ถูกจับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีการไปสอบปากคำเรียบร้อยโดยท่านผบตรเป็นคนสอบเองด้วย
อืม
ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยประเด็นถัดมาที่ต้องถามทางพี่เดชาในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่า คนร้ายหรือผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนนะครับสายันบอลป๊อปปี้บ่าวมดแล้วก็เสี่ยอ้วนเนี่ย
อืม
นะครับถ้าเกิดว่า เขาพูดไม่เหมือนกัน
อืม
นะ จะมีทางไหนที่มันจะพิสูจน์ได้ว่าเขาร่วมกันทำ
อ๋อก็ต้องไปดูพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
อืม
นะฮะก็ประกอบไปด้วยอะไรรถ ที่ใช้ในการกระทำความผิดมีไหมเจอไหมจับได้ไหม
อืม อืม
นะฮะปืนอาวุธที่ใช้ในการ ฆ่าทั้งหมดสี่กระบอก
ครับ
นะครับนะเขม่าดินปืนนะ
อืม
อะไรต่างๆนะฮะพาราฟิลเทสหัวกระสุนเกลียวกระสุน นะครับแล้วก็หัวกระสุนในร่างปลอกเปิดเหล่านี้ก็มาประกอบกัน
ฮะทีนี้เนี่ย ปืนรู้สึกว่าจะมีการชี้แล้วถูกไหมฮะ
ครับผบ.ตรก็ให้ให้เสี่ยอ้วนชี้แล้วที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสี่กระบอก
กี่กระบอก สี่กระบอกด้วยกัน
ครับซึ่งเอาไปทิ้งนะ
ถูกไหมครับ อ่า
เอาไปทิ้งแล้วเสร็จแล้วก็พาไปงมมา
ครับ
นะฮะ
รถอีกสองคัน
รถอีกสองคัน นะถ้ามันตรงกับในวันเกิดเหตุมันก็มีน้ำหนักไง
อืม
นะนอกนั้นก็ไปหาพยานแวดล้อมบริเวณที่เขายิงประจักษ์พยานไม่มีพยานโดยตรงไม่มี
ครับ เขาเขาเขาจะกล้าไปเป็นพยานกันไหมคนที่เห็น
ก็ มามาถึงขนาดนี้ผมว่ากล้าแล้ว นะเพราะโดนจับหมดแล้ว
ใช่ไหมเขาจับได้แล้ว
ครับครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ห้าคนเนี้ยมีโอกาสที่จะซัดทอดเสี่ยอ้วนคนเดียวไหม
เออเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับแต่เท่าที่ตามรายงานข่าวเนี่ยพวกนี้ก็ยอมรับบางคนยอมรับว่าตัวเองกระทำความผิดบางคนยอมรับว่า
เออ
ถูกบังคับ
อืม
มีทั้งสองแบบฮะ แต่ตรงนี้มันก็เป็นปัญหาต่อคดีแต่เป็นหน้าที่ของตำรวจก็ต้องไปเอาพยานหลักฐานอื่นไม่ใช่ไปเน้นเอาคำรับสารภาพหรือคำซัดทอดของผู้ต้องหาด้วยกันไม่ควรไปเน้น
ครับ อืมอืมนี่
นะครับต้องต้องไปเน้นอย่างอื่น
ที่ในมุมของของทางตำรวจเองตอนนี้เขาบอกเขาหวั่นใจเหลือเกินว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยจะถูกยิง
ครับ ครับ
คืออะไร
หมายความว่าเวลาไปทำแผนมันอาจจะมีญาติ
แล้วใครจะไปยิงเขา
นะก็ญาติทั้งคนตายหรือใครหรือคนที่เขาดูว่าเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงนะ
อุยแต่ญาติสปายจะยิงละสี่ล้านไปแล้วนะ
มันไม่แน่นะอย่าลืมนะถ้าสี่ล้านมีอยู่อ่ะอย่าลืมอ่ะถ้ายังเหลืออยู่อ่ะ
ต้องคืนเขาไหม
ฮะ
ต้องคืนไหม
ก็ถ้าเป็นเรื่องหลอกลวงก็ต้องคืนเขาสิถ้าไปหลอกเขาอ่ะ
เอาละ เดือดร้อนละ
ถ้าหลอกนะ
เออ
เออแต่ถ้าเป็นเรื่องเสน่หาก็ไม่ต้อง
อืม
อืม
เดี๋ยวนะฮะคือเอาเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกเลยคือตอนนี้ตำรวจกลัวว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยอาจจะถูกยิงเนื่องจากแบบญาติอาจจะโกรธแค้นหรืออาจจะถูกรุมประชาทัณฑ์อะไรอย่างนั้นถูกไหม
ครับ ครับ หรือไม่ประชาชนเขาอาจจะโกรธเกลียดได้เพราะไปยิงหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่พัทยานะ
เขาบอกยิงไม่ออกสองนัดนะ
นั่นน่ะสิ
แปลกเหมือนกันนะ
ก็แสดงว่าต้องมีอะไรอาถรรพ์ความศักดิ์สิทธิ์ไง
เออ
เออ
ผิดเพิ่มขึ้นไหมไปยิงต่อหน้าพระแบบนั้น
มันก็ดูอุกอาจไง
เอ อ
ฆ่าคนตายต่อหน้า
องค์พระ
องค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธเพราะนั้นก็การกระทำมันอุกอาจมากครับบางทีคนพัทยาเขาอาจจะโกรธแค้นไงเพราะนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยพาไปทำแผนเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นอะไรตายไปตำรวจต้องรับผิดชอบนะ
อืม นั่นไง
ต้องรับผิดชอบ
เออเออเออ
เออเพราะในกฎหมายเขาไม่มีบอกเนี่ยเวลาจับคนร้ายมาต้องไปทำแผน
อืม
มันเป็นเรื่องของตำรวจไทยเดี๋ยวเขาทำกันเองนะไม่มีกฎหมายนะ ถ้าใครเรียนกฎหมายเนี่ยเปิดเนี่ยตัวบทมาเนี่ยไม่มีนะ
ครับ
จับมาต้องไปทำผงทำแผนไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
อืม
มีแต่ประเทศไทยเนี่ยแหละเขาทำแบบนี้
เขาต้องไปดูไงว่าเออมันเป็นยังไงจะได้มาพิมามามาทำเป็นสำนวนได้ไม่ใช่
จำลองสถานการณ์
เออจำลองสถานการณ์
ครับแต่ว่ามันมันไม่มีกฎหมายเขาไม่ได้บังคับเพราะนั้นคุณไปทำไปถ้าเกิดว่าเสี่ยอ้วนอาจจะกำลังจะทำผงทำแผนอยู่มีคนวิ่งเข้าไปเสียบตายอ่ะ
แหม อ่า ปึ๊บ เรียบร้อยเลย
ก็ตำรวจก็ต้องรับผิดชอบไปดิ
นั่นไง
ครับ
ทีนี้เสี่ยอ้วนมีสิทธิ์พลิกลิ้นไหมฮะ
ฮะโอ้แน่นอนลิ้นไม่มีกระดูก
อุ้ย
เออ
ทำไม
ก็ที่ผ่านมานะเขาเป็นไงทุบหัวฝรั่งบาดเจ็บสาหัส
เออ
เออไปไม่ถึงศาล
พูดเองหรือเปล่า
เออใครๆก็รู้ดังไปหมดทั่ว
พูดเองไปปรักปรำเขานะเดี๋ยวเขามาฟ้องนะ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยไปดูคลิปเคิร์ฟเลยโหลดดึงขึ้นมาได้เลย
เออเออเอออ่าอ่า
อ่ะอันที่สองก็ฆ่าคนขายไอติมตายไปไม่ถึงศาลอีก
อ่า ไปไม่ถึงศาลอีก
ก็แสดงว่าเขาใช่ไหม
ทำไมฮะ
เงินเยอะ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
เออเขาก็มีสตุ้งสตังนะ
แล้วเงินเยอะแล้วทำไม
ก็ทำเงินหล่นนี่
นั่นไงแล้วใครจะเก็บได้เก็บไป
แน่ ก็ใครเก็บได้เก็บไปก็ไปไม่ถึงศาลไง
เออ
เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดู
เออเออเออ อันนี้จะทำกูจะทำเงินหล่นอีกเหรอ
ก็กลัวเป็นห่วงดิถ้าเงินเขายังเหลืออยู่นะ
เขาบอกรวยเป็นร้อยล้าน
ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นมันไม่แน่นี่ตอนนี้ก็พูดง่ายกระแสแรงก็รับไปก่อน
แต่พูดถึงถ้าเขารวยจริงเป็นร้อยล้านจริงทำไมแบบตอนหนีไปไม่เอาเงินไปทำหล่นแถวๆนั้น
อืม ก็ไม่คิดจะโดนจับได้สิเพราะที่ผ่านมาก็รอดมาตลอดไง
เออ
อ่าจริงไหม
อืมอืม
ผมยังงงเลยเนี่ยไปมาจ้างวานฆ่าเนี่ยปรึกษาคนมีสีชุดเดิมหรือเปล่า
อุ้ย
เออเพราะเขาที่แล้วก็มีผลงานนี่ฆ่าคนตายเสร็จยังไปไม่ถึงศาลเลยอ่ะอัยการออกคำสั่งไม่ฟ้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ธรรมดานะเสี่ยอ้วนเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ก็ตบมือเลยนะเนี่ย
นะ นี่เนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าเขามีเงินเนี่ยเขาวิ่งเต้นล้มคดีได้ไง
ฟันธงขนาดนี้เลย โอ้โหเจ็บปวด
โอ้โหแล้วผมเชื่อนะถ้าเขาทำไม่สำเร็จนะเขาไม่คงไปบอกคนนั้นคนนี้ไปบอกแม่น้องสปายว่าเนี่ยคราวที่แล้วเขาจ่ายสองล้านเนี่ยคดีไปไม่ถึงศาล
ทำไมฮะ ไปพูดอย่างนั้นด้วย
เออวันนี้ผบตรก็โดนถามคำถามเนี่ยคดีที่แล้วเนี่ยจ่ายสองล้านไปไม่ถึงศาลว่าไงผบตรบอกเอาแค่นี้พอก่อนนะ
เออแล้วคดีนี้ทำไง เออ
นะเอาคดีนี้ก่อน
ขอไม่พูดอย่างอื่นแล้ว
เออก็สองล้านไปไม่ถึงศาลน่ะ
เออ ก็นั่นไงแล้วในมุมกลับกันเนี่ยนะฮะสมมติว่าเสี่ยอ้วนพลิกลิ้น
ครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้มันพลิกไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าไม่รู้ในมุมผมนะเพราะเรื่องมันเป็นใหญ่ระดับประเทศ
เออ อ่าฮะ เออ
ถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ประชาชนรับรู้เยอะแยะมากมายสังคมรับรู้เยอะแยะสื่อโอ้โหประโคมข่าว
ครับ ครับ
มันไม่ได้เหมือนที่ผ่านๆมานะ
อืม
พี่มันจะเป็นไปได้เหรอจากที่
เป็นไปได้
ยังไงมันเป็นยังไงอะ
ก็ ก็ก็วันนี้สถานการณ์แบบนี้ก็รับไปก่อน นะ
รับไปก่อน
เออ
ให้เงียบ
เออเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันต้องส่งฟ้องภายในแปดสิบสี่วันสิบสอง
ๆเออ
สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่
ฮะ
อ่ะพอส่งฟ้องปุ๊บเดี๋ยวศาลก็บินนัดสอบคำให้การแต่งตั้งทนาย
เออ
ที่ปรึกษาปรึกษาอะไรต่างๆคนมีสงมีสีเขามีอยู่แล้วนี่
อืม
คราวที่แล้วช่วยหลุดมาสองคดีแล้วนะ
เหรอ
เออผลงานมีนะเนี่ย
ทนายคนนี้เหรอใคร
ก็ ทีมเขาเขามีทั้งคนมีสีทั้งมีทั้งทนายมีอะไรไง
น่าจะเอาทนายนี้มาช่วยครูปรีชาหน่อย
ก็มันก็นั่นแหละสิ
ฮะ
เออแต่
เมื่อวานก็มาท้ากันในรายการนี้นะ
ไม่กลัวเงาตะคุ่มตะคุ่มสิ
เออไงเขา
กลัวไม่ใช่จะรู้ในตรงนี้
ทนายเขาท้ากันในนี้นะเขาบอกว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครแพ้เนี่ยเลิกเป็นทนายเลยไหม
ครับ อ๋อ
ทนายตั้มกับทนายวรยุทธ์
โอ้ไม่ต้องรอเลิกหรอกเขาถอนใบญาติอยู่แล้วคดีนี้ใครแพ้
อุ้ย เหรอ
มันแน่นอนนะที่ก็ทำพยานหลักฐานเท็จฟ้องเท็จก็จะให้เป็นทำไมทนาย ไปเป็นอาชีพอื่นดีกว่า
เหรอโอ้นี่เราข้ามไปถึงเรื่องนั้นแล้วนะ
เออ เออ
เอากลับมาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
เสี่ยอ้วนเองวันนี้นะฮะจากหลักฐานทุกอย่างชี้ชัดเหลือเกินว่าได้มีการโอนเงิน
เออ ครับ
มาให้ทางคุณแม่ของน้องสปายหนึ่งล้านบาทบอกว่าไปซื้อรถ
เออ ครับ
ถูกไหมฮะมีค่าประกันประกันอะไรกันว่ากันไปไม่รู้
เออ
มีเงินอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
โอนไปให้คนสนิทคุณแม่
เออคนใกล้ตัว
คนใกล้ตัวคุณแม่ไม่รู้เป็นใครบอก
เออ คนข้างๆกัน
เออบอกอย่างนี้ก็แล้วกันอีกประมาณ สามสี่ ล้าน
สองเดือนจ่ายไปสี่ล้าน เปย์ขนาดนี้
เป็นพี่ เป็นพี่พี่แคนไหม
โอ้โหมันแน่นอนมันต้องแค้นไงแต่ผมคงไม่ทำแบบนี้หรอกผมทำใจดีกว่าแล้วผมก็ไปนั่งสมาธิดีกว่าถ้าเป็นผมนะ
เออ เออเออเออ
เออแต่อันนี้ก็คงทำใจไม่ได้อะ
ทำไมนั่งสมาธิแล้วเงินจะลอยกลับมาเหรอ
ไม่เป็นไรทำใจไปเหมือนกับชดใช้กรรม อืม
เหรอแต่ทีนี้เนี่ยในมุมกลับเมื่อกี้เราพูดเรื่องนี้ค้างกันไว้นิดหนึ่งพี่เดชา
เออ ครับ
สมมุติถ้าเกิดว่าเสี่ยอ้วนเนี่ย เป็นผู้ต้องหา
ครับ
แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินไอ้สี่ล้านของเขาคืนได้ไหมจากจากครอบครัวของน้องสปาย
ก็ถ้าเกิดว่า
ถ้ามีหลักฐานจริงอย่างนั้นนะ
อ่าถ้ามีหลักฐานไหมเนี่ยอ่าครอบครัวของน้องสปายเนี่ยมาหลอกเอาเงินเข้าไปสมมุตินะ
หลอกอย่างเช่นยังไง
อ่าหลอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้ลูกมาแต่งงานมาอยู่ด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะเออซึ่งตัวรู้ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าลูกเนี่ยไม่ได้รักเสี่ยอ้วน
เออ
แต่ก็ไปหลอกเอาเงินเอาทองเข้ามาสมมุติเป็นข้อเท็จจริงแบบนี้นะอ่าอย่างนี้มันก็กลายเป็นการละเมิดเขาก็สามารถเอาเงินคืนได้ไง
ผมว่าเสี่ยอ้วนพูดแน่เพราะผมดูจากมุมมองหรือดูจากทรงแล้วเนี่ยนะฮะคือหนึ่งน้องสปายก็ไม่ได้รักเสี่ยอ้วนแม่รู้อยู่แก่ใจเพราะแม่พูดอยู่บ่อยๆ
เออ ครับ ครับ เออ เออ
ถูกไหมว่าโอ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับแล้วเป็นไปไม่ได้แล้วตังค์เข้ามาไหมอ่ะ
ใช่ไหม อ้าวอุ้ย
ก็นี่ไง ถ้าถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นนะอันนี้เราเป็นเรื่องสมมุติกันนะไม่ใช่เรื่องจริง
เออเออ
เออก็เอาตังค์เข้ามาก็เหมือนก็หลอกเขาเพราะนั้นเขาก็มีสิทธิ์จะเอาเงินคืนไง
อืมแต่ว่าเสี่ยอ้วนก็เคยโทรมาหาแม่เหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็บอกแม่ของสปายบอกแม่ผมซ้อมน้องแบบนี้
ครับ
ผมโกรธทะเลาะกัน
ครับ
ก็เลยบีบคอน้องแล้วเอาปืนจ่อหัว
อืม
เคยเล่าอย่างนี้ให้แม่ฟัง
ครับ
แม่ก็ตกใจเฮ้ยอย่าไปทำรุนแรงเลยนู่นอะไรอย่างนี้
เออ ครับ
อ่ะพูดอย่างนี้อ่ะแม่รับรู้ไหมว่าเสี่ยอ้วนก็รักลูกตัวเองอยู่
ก็ก็ก็รู้ว่ารักลูกแต่ครั้นี้ว่าปัญหาว่าตัวเองรู้ไหมว่าลูกตัวเองเนี่ยไม่คิดจะอยู่กับเขาเลยอ่ะเสียอ้วนอ่ะ
ต้องรู้สิ
อ่าถ้าถ้ารู้ปุ๊บแล้วไปเอา
งั้นลูกจะหนีไม่ลูกจะหนีกลับไปอยู่กาฬสินธุ์เหรอ
ก็นั่นดิแล้วจะเอาเงินเขาไปทำไมอ่ะนี่
ถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าสปายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ภูเก็ต
ครับ อ่าฮะ
ถูกไหมฮะพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
เออ
มีปัญหาเกิดขึ้นหลังจากที่โดนบีบคอในวันที่สิบสามเมษายน
ครับ
หลังจากนั้นวางแผนหนีเลย
เออหนีก็แสดงว่าไม่อยากอยู่แล้ว
ไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อน
อ่าฮะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแม่กับพ่อตัวเอง
ครับ
กลับมาเสร็จปุ๊บแทนที่กลับภูเก็ตไม่กลับแล้วไปกาฬสินธุ์เลย
ครับ อืม
เออแบบเนี้ย
ครับ
แม่กับพ่อถือว่ารู้ไหมว่าแสดงว่าลูกไม่ได้รักเขาแล้ว
อ่าอันนี้ก็ต้องไปนำสืบกันแต่แต่ถ้าหนีมามันก็แสดงไม่อยากอยู่สิเออถ้ารักจะหนีมันทำไมล่ะ
เออ คืนได้ไหมมันนี่มันนี่คืนได้ไหม
ฮะก็ก็ก็ถ้าเป็นลักษณะไปหลอกเขาก็ต้องคืนเขาสิ
เออ
ก็ไปหลอกเขาอะ
เออเออ
เออไปหลอกโอนเงินโอนเงินมาสองเดือน
ใช้หมดแล้วล่ะ
อ๋อใช้หมดแล้วก็ต้องก็โดนยึดทรัพย์นี่บ้านช่องอะไรต่างๆรถรถ นะถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนั้นนะต้องโดนยึดทรัพย์โดนอะไร
เออ ทั้งทั้งที่เสี่ยอ้วนเนี่ยไปฆ่าลูกเขาก็ยังต้องคืนใช่ไหม
มันคนละเรื่องคนละประเด็นกันนะนั่นมันเรื่องในการกระทำความผิดทางอาญานี่เรื่องไอ้ทางแพ่งนะอะไรก็ว่าไป
เออเออ อ้าวโอเคพักก่อนผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาพูดคุยกับทางคุณจอมศรีชมพูพื้นเป็นคุณแม่ของน้องฟอสนะครับว่าณวันนี้ตำรวจได้มีการนำตัวเสี่ยอ้วนเนี่ยมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วเธอสบายใจขึ้นไหมเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสตอนนี้นะครับอยู่ในสายกับคุณจอมศรีชมพูพื้นนะครับคุณแม่ของน้องฟอสครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับหนุ่ม กรรชัยนะครับคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ครับตอนนี้คุณแม่ทราบข่าวแล้วใช่ไหมครับว่าเสี่ยอ้วนถูกนำตัวมาที่ประเทศไทยแล้วและเมื่อเช้านี้นะฮะทางผบตรได้มีการนำตัวไปสอบปากคำเรียบร้อย ทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่นำตัวเสี่ยอ้วนมาได้ที่จะมารับโทษที่ทำกับน้องสองคนนะคะ
ครับคุณแม่ครับผมขออนุญาตถามแม่อย่างนี้นะฮะอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมานะครับผมเชื่อคุณแม่ก็คงจะรู้จักคุณแม่ของสปายเหมือนกันเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเสี่ยอ้วนเขาพูดมาคำหนึ่งว่าประมาณว่าเขาทั้งรักทั้งแค้นนะฮะไอ้เรื่องแค้นนะผมเชื่อว่ามาจากเรื่องเงิน
ค่ะ
นะครับไอ้เรื่องรักกับเสี่ยอ้วนเขารักเขารักสปายอยู่แล้ว ไอ้เรื่องเงินตัวนี้สี่ล้านบาทคุณคุณแม่พอจะทราบเรื่องไหมว่าเขาได้มีการโอนเงินมาให้กับครอบครัวของสปาย
ไม่ทราบหรอกค่ะแต่ทราบเงินที่ก้อน ที่ตอนมาสอบสวนเงินที่ก้อนหนึ่งล้านบาททราบแค่นั้นนะคะ
ไอ้หนึ่งล้านเนี่ยรู้แน่ๆว่าโอนมาให้ซื้อรถถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ไอ้เงินอีกสามล้านสี่ล้านบาทเนี่ยที่เขาโอนมาให้คนสนิทในบ้านเนี่ยไอ้นี่แม่ไม่รู้
แม่ไม่รู้อะค่ะ
แม่เคยได้ยินข่าวไหม
ไม่ค่ะ
บ้านเขาอู้ฟู่ขึ้นไหมขอโทษถามแบบนี้นะ
ที่บ้านน่ะเหรอคะ
เออที่บ้านของทางฝั่งน้องสปายฮะเขารู้สึกแบบ
ก็ไม่ได้พูด
เอ่อใช้อะไรมีเงินใช้เพิ่มมากขึ้นไหม
ไม่ได้พูดอะไรนะคะทางแม่ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับครอบครัวเขาด้วย
อืม
ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ โอเคครับเออนั่นคือกรณีหนึ่งเรื่องเงินคือแม่คิดว่าน่าจะมีปัญหามาจากตรงนี้ด้วยถึงได้มีการถูกสังหารถูกไหมครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองเรื่องของชู้สาวขออนุญาตถามแบบนี้ฮะผมเข้าใจนะคุณแม่ว่าทั้งคุณแม่เองที่บ้านเองอาจจะมองว่าน้องฟอสเองเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนะครับแต่ ในมุมของอีกหลายๆคนเพื่อนฝูงเองคนสนิทชิดเชื้อบางกลุ่มที่เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเขาบอกว่าสสปายกับฟอสเนี่ยเป็นแฟนกัน แล้วนี่คือส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เสี่ยอ้วนเนี่ยเพิ่งมารู้ทีหลังเลยโกรธแล้วก็ลงมือสังหารเรื่องนี้คุณแม่มองอย่างนั้นไหมครับ
แม่ไม่มองอย่างนั้นนะคะพ่อน้องฟอสเนี่ยแกบอกว่ามาฉลองวันเกิดแล้วก็ไหว้พระและแกก็ต้องไปทำเดินทางไปทำงานคนเดียวกับป้าเขาที่โน่น
ที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นแม่กำลังจะบอกถ้าคนรักกันน่ะทำไมอยู่ดีฟอสจะถึงจะไปญี่ปุ่นถูกไหมฮะ
ใช่
อ่า
ก็ถ้ารักถ้าอะไรทำไมฟอสจะต้องไปทำงานแล้วก็ทำไมสองคนต้องแยกกัน
อืม
เพราะปกติตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็อยู่ด้วยกันมาแบบอย่างนี้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้
ครับแล้วแม่คิดว่าแม่คิดว่ามูลเหตุอะไรที่ทำให้เสี่ยอ้วนถึงต้องยิงลูกชายแม่ด้วย
ใช่ แม่ว่าเป็นบุคคลที่สามที่ให้ข่าวอ้วนหรือเปล่าให้ไปยังไงพูดไปยังไง เพราะเด็กสองคนเนี่ยมันก็อยู่กันแบบ จะกอดคอจะอะไรมันก็ทำกันมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งมันโต
อืม คือแม่คิดว่ามีบุคคลที่สามบอกเสี่ยอ้วนว่าคู่นี้เขารักกันเสี่ยอ้วนก็เลยยิงลูกแม่ถูกไหม
ใช่
อืมครับสุดท้ายครับคุณแม่พอดีเดี๋ยวเวลาจะหมดนะขออนุญาตถามคำนี้แล้วกันถ้าเจอเสี่ยอ้วน ยังไงผมว่าแม่อาจจะต้องเจอเขาอาจจะต้องมาขอขมาแม่นะแม่จะทำยังไง
แม่ก็ให้อภัยเขานั่นแหละเพราะยังไงเหตุมันก็ได้เกิดแล้ว
อืม
แล้วก็ขออโหสิกรรมทุกอย่าง อย่าให้ชาตินี้หรือชาติไหนให้มันเป็นเหมือนกับชาตินี้ที่แม่ต้องเสียน้องไป ขออย่าให้มันเกิดขึ้นอีกในชาติภพภูมิไหนก็ช่าง
ครับ ในมุมของตำรวจเองตอนนี้เขากังวลกันเหลือเกินนะครับว่าทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจะไปทำร้ายเสี่ยอ้วน เรื่องนี้แม่มองยังไงครับ
แม่ว่าไม่มีใครทำร้ายเขาหรอก
ครับ
เพราะครอบครัวก็อโหสิกรรมให้เขาทั้งพี่ทั้งน้องทุกคน
อ่าโอเคครับผมขอบพระคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณแม่จอมสีชมพูพื้นแม่น้องฟอสนะฮะ
ครับ
เนี่ยแม่ก็บอกแม่ไม่ไปทำอะไรหรอกแล้วก็อโหสิกรรมให้
ดีครับ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าฟอสกับสปายเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
ครับ
อาจจะมีบุคคลที่สามที่ไปบอกเสี่ยอ้วนทำให้เสี่ยอ้วนหึงหวงและยิง
ครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
เออก็ก็ก็แล้วแต่
เอาจากแหล่งข่าวของพี่ดีกว่า
เออเออแหล่งข่าวคิดว่าเขาน่าจะรักกันอะไรเงี้ย
ยืนยัน
นะครับนะที่
ผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันอันนี้ก็ตรงๆ
ได้ทราบว่าน่าน่าจะรักกันแต่คราวนี้ก็ข้อมูลมันคนละชุดกัน
อืม
นะครับก็ต้องไปดูในชั้นศาลในสำนวนว่าสอบสวนเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องเชื่อว่าสองคนเป็นแฟนกัน
อ่าผมก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามันมีข่าวมาอย่างนั้นเลยว่าฟอสเนี่ยนะฮะตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะมีจิตใจเป็นสาวประเภทสองแต่พอโตขึ้นมาอยู่ได้ประมาณสักมสามรู้สึกจะเปลี่ยนตัดผมสั้นเป็นผู้ชายเลย
ครับ อาจจะเปลี่ยน ครับ อืม
นะครับคำถามสุดท้ายของพี่เดชา
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วคำถามสุดท้ายตอนนี้เนี่ยนะเรามองว่าลิ้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะพลิกได้
อืม
คดีล่ะจะพลิกได้เหมือนลิ้นไหม
ได้มีโอกาสจะพลิกเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจต้องทำคดีให้แน่นหนาโดยให้เน้นพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
อืม
อย่าไปเน้นคำรับคำซัดทอดของผู้ต้องหาเพราะงั้นเดี๋ยวก็ญาติผู้ต้องหาก็ต้องไปกระโดดตึกตายอีก
อุ้ย
ครับ
พี่มองอีกเรื่องนั้นเลย
ก็มันมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะวันนี้ก็ต้องดักคอไว้ก่อนเลย
เสี่ยอ้วนเขาบอกช่วยเป็นทนายเขาหน่อยได้ไหม
ฮะไม่รับหรอกครับตอนนี้งานเยอะ
เหรอ
อืม
งานเยอะ
ไม่ชอบคดีดัง
เหรอฮะ
อยู่ลำบาก
อยู่ลำบากเดี๋ยวมีคนมาท้าอีก
เออ เออเดี๋ยวมาท้าให้ถอนอะไรนะ
เออเลิกเลิกว่าความไปเลยใครชนะก็อยู่กันต่อไปใครแพ้เลิกเป็นทนาย
เออ เลิกว่าความไม่กลัวกลัวเขาจะถอนใบญาติเลย
เอาโอเคนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่เดชามากๆนะครับที่เรียกว่ามาช่วยกันวิเคราะห์นะครับอาจจะได้ข้อมูลไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก
โอ้ยชัดแล้ว
นี่ชัดแล้วเหรอ
เออ
อาจจะต้องรอที่ตำรวจแถลงอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุมูลปมทุกอย่างคืออะไรกันแน่
ครับ
วันนี้เป็นแค่นักข่าวไปสัมภาษณ์ท่านยังไม่ได้แถลงจริงๆ
อืม
ถูกไหมฮะเดี๋ยวรอท่านแถลงจริงๆนะสำหรับผบตรวันนี้ขอบคุณครับพี่
ครับ